สวัสดีครับ วันนี้ผมมี power bank น่าใช้มาก ๆ อีกหนึ่งรุ่นจาก Orsen Made by Eloop ในรุ่น EW52 ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์ซึ่งเหมาะมาก ๆ สำหรับเพื่อน ๆ ที่กำลังมองหาแบตเตอรี่สำรองขนาดกระทัดรัด ความจุสูง รองรับการชาร์จแบบไร้สาย MagSafe และชาร์จแบบใช้สาย หลากหลายความสามารถในราคาคุ้มค่าน่าใช้ จากแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักกันดี ได้รับความน่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับจากผู้ใช้มาอย่างยาวนาน นั่นคือ Eloop นั่นเองครับ ไม่ควรพลาดมารีวิวมาแนะนำกันครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้รีวิว Orsen EW50 ขนาดกระทัดรัด บางมากๆ โดยมีความหนาแค่1เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่รีวิวไปมีเพื่อนๆ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามา อยากให้รีวิวรุ่น EW52 ด้วย อยากได้รุ่นที่มีความจุมากขึ้น บางคนมีรุ่น EW50 แล้วอยากได้เพิ่ม อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับรุ่น EW52 ว่าน่าใช้แค่ไหน วันนี้จัดมารีวิวกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ เราไปดูที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนครับ ตัวแพ็กเกจยังคงสไตล์ที่ดูเรียบง่าย แต่เห็นแล้วจำได้ทันทีว่าเป็นแบรนด์ Orsen ตัวกล่องยังคงมีขนาดกระทัดรัด ด้านหน้ามีสติกเกอร์วงกลมมอกขนาดใหญ่แปะเอาไว้ มั่นใจได้ว่าผ่านมาตรฐานการรับรองใช้งานได้อย่างมั่นใจ ถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญในการซื้อ power bank ทุกวันนี้เลยครับ เช็คก่อนซื้อกันให้ดีเลยนะครับ ว่ามีมอกแน่ ๆ จะได้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย อุ่นใจมากขึ้น ด้านหน้ากล่องยังพิมพ์รูปตัว power bank ขนาดเล็ก พกพาก็ง่าย ใช้งานก็ง่ายมากครับสำหรับ power bank รุ่น EW52 นี้มีให้เลือก 2 สีนะครับ นั่นคือสีขาวกับสีดำ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวรุ่นสีขาวกันครับ ด้านหน้ากล่องยังพิมพ์ข้อความให้ทราบว่ารองรับการชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็ก แต่จริงๆ แล้ว power bank ในรุ่น EW52 นี้สามารถชาร์จได้ทั้งแบบใช้สายและไร้สายเลยนะครับ รองรับทั้ง iPhone และ Android ซึ่งการชาร์จแบบไร้สายจะรองรับตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไป จนถึง iPhone 13 รุ่นใหม่ล่าสุด รวมถึง Android ทุกรุ่นที่รองรับการชาร์จในมาตรฐานชี่ โดยสำหรับ iPhone 12 และ iPhone 13 ทุกรุ่น จะพิเศษกว่าตรงที่มีระบบแม่เหล็ก MagSafe วางติดด้านหลังเครื่องเพื่อชาร์จได้ทันที หรือจะใช้งานร่วมกับเคส MagSafe ก็ทำได้ง่ายๆเช่นกันครับ สะดวกสุดๆ แม่เหล็กติดแน่นมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับสำหรับการชาร์จไร้สายกับ iPhone 8 จนถึง iPhone 11 ก็สามารถวางชาร์จได้ทันที แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้แปะติดแม่เหล็กด้านหลัง iPhone ได้ต้องใช้ร่วมกับเคสที่มี MagSafe หรือจะใช้วิธีติดวงแหวนแม่เหล็กแบบนี้เพิ่มเข้าไปก็ทำได้ง่ายๆเช่นกันครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังรองรับการชาร์จไร้สายกับหูฟัง AirPods 2 ขึ้นไป หูฟัง TWS ที่รองรับ ลำโพงบลูทูธและอุปกรณ์ทุกประเภทที่รองรับการชาร์จ หรือการจ่ายพลังงานผ่านพอร์ต USB ใช้งานได้หมด ครบเครื่องสะดวกใช้มากครับ เราไปดูที่ด้านข้างซ้ายของตัวกล่อง จะมีสติ๊กเกอร์ยืนยันของแท้จาก Eloop ซึ่งเพื่อนๆ สามารถขูดแถบเช็ค Serial Number และไปเช็คได้ว่าเป็น power bank ของแท้แน่ ๆ ได้ที่เว็บไซต์ www.sz.eloop.com ตามที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สำหรับทางด้านขวาของกล่องจะพิมพ์ให้ทราบชื่อรุ่น พร้อมวงกลมบอกสีของตัว power bank ในกล่อง เวลาซื้อจะได้เลือกสีได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ สำหรับด้านหลังกล่องจะมีข้อมูลสเปค พร้อมข้อมูลการรับประกัน เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ภายในกล่องนอกจากจะมี power bank ที่ดีไซน์มาเรียบง่ายน่าใช้ ยังมีซองใยสังเคราะห์เนื้อดี รูดปิดซองได้สำหรับเก็บและพกพา power bank คู่มือแนะนำการใช้งานทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พร้อมสาย USB-A เป็น USB-C สำหรับชาร์จ power bank ซึ่งเป็นสายแบบแบนพกพาง่ายอีกด้วยครับ เราไปดูที่ตัว power bank กันครับ ความรู้สึกประทับใจแรกของ EW52 รุ่นนี้ที่เห็นและสัมผัสได้คือ ขนาดที่เล็ก พอดีมือ สวย น่าใช้ เนื้อวัสดุและคุณภาพทำได้ดีมาก ถือจับในมือรู้สึกได้ถึงความแน่นหนาแข็งแรง เชื่อถือได้สำหรับดีไซน์ของ power bank รุ่นนี้ออกแบบมาในรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขอบโค้งมน ด้านหน้าและรอบๆ จะเป็นวัสดุคุณภาพแบบผิวด้าน เรียบง่ายแต่ดูดีมีเสน่ห์เฉพาะตัว พร้อมพิมพ์แบรนด์ Orsen ให้ทราบด้านหน้าอีกด้วยครับสำหรับแถบด้านล่างนี้เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ด้วยขาตั้งแบบพับเก็บได้น่าใช้มากๆทำให้เราสามารถชาร์จไปวางเครื่องเพื่อดูคลิป ดูหนัง ดูซีรีส์ ประชุมงาน หรือเรียนแบบออนไลน์ได้สะดวกใช้ขึ้นไปอีกครับ สำหรับด้านหลังจะเป็นแบบผิวมันมีวงแหวนแม่เหล็ก MagSafe พิมพ์ให้เห็น บอกตำแหน่งการวางติดด้านหลังของเครื่องหรือเคส พร้อมข้อมูลมาตรฐานการผลิตพิมพ์ไว้ด้านล่างสำหรับด้านบนจะพิมพ์ข้อมูลวันเดือนปีที่ผลิต และ Serial Number ให้ตรวจสอบกันได้ง่ายๆ เราไปดูด้านล่างกันต่อครับ จะมีพอร์ต USB-C แบบ 2 in 1 นั่นคือใช้ในการชาร์จ iPhone และอุปกรณ์ต่างๆ และใช้สำหรับชาร์จตัว power bank เอง พร้อมกันนั้นก็มีสวิตช์สำหรับเช็คสถานะของแบตเตอรี่ในตัว power bank และใช้ในการเปิดการชาร์จแบบไร้สายด้วยครับ ถัดมาจะมีไฟสถานะ LED 4 ดวง แต่ละดวงแทนระดับพลังงานแบตเตอรี่ในตัว power bank ตั้งแต่ 25% 50% 75% และ 100% โดยไฟ LED สีเขียวดวงแรกยังบอกให้ทราบว่า power bank ทำงานในโหมด Fast Charge ชาร์จไว ชาร์จด่วนอีกด้วยครับ สังเกตกันได้ง่ายๆ เวลาใช้งาน Orsen EW52 รุ่นนี้ขนาดเล็กพอดีเลยครับ ด้วยความสูง 10.5 เซนติเมตร กว้าง 6.9 เซนติเมตร หนาเพียง 1.6 เซนติเมตรเท่านั้น เมื่อเทียบกับขนาดบัตรเครดิต จะเห็นว่าใหญ่กว่าบัตรเล็กน้อย และเมื่อเทียบกับ iPhone 13 Pro Max จะหนากว่า นั่นเป็นเพราะ EW52 มาพร้อมกับความจุถึง 10,000 มิลลิแอมป์นั่นเองครับ และเมื่อเราลองนำไปเทียบกับ Power Bank MagSafe ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รุ่นที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้า จะเห็นว่า EW52 ใหญ่กว่านิดเดียว ความหนาเท่ากัน แต่ความจุมากกว่า 2 เท่าเลยครับ ในส่วนของน้ำหนัก EW52 น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 189 กรัม น้ำหนักกลางๆ พกพาติดตัวได้สะดวกครับ สำหรับ EW52 รุ่นนี้มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ถึง 10,000 มิลลิแอมป์เหมาะมากๆ ในการพกพาติดตัวใช้งานประจำวันได้สบายๆ ไม่เกะกะ ไม่เพิ่มน้ำหนักกระเป๋าจนหนักอึ้งเหมือน power bank ขนาดใหญ่ เวลาใช้งานก็ทำได้สะดวกถือจับได้ถนัดมือไม่ว่าจะชาร์จแบบใช้สายหรือไร้สายสะดวกมากๆครับ เราไปทดสอบไปดูการใช้งานกันครับ เริ่มกันที่การชาร์จแบบใช้สายกันก่อนสำหรับการชาร์จแบบใช้สายเพื่อนๆสามารถใช้สายชาร์จที่มีอยู่ หรือใช้สายแบบสั้นเชื่อมต่อระหว่าง EW52 กับ iPhone ได้เลยครับ การชาร์จจะเริ่มต้นขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยการชาร์จแบบใช้สายนี้จะรองรับการจ่ายไฟสูงสุดแบบ Fast Charge ชาร์จไว ชาร์จด่วน Power Delivery PD 20 วัตต์เลยครับ ชาร์จไวทันใจมากๆ สามารถใช้ร่วมกับสายชาร์จแบบสั้นของ Orsen ในรุ่น S10L ได้สบายๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าการใช้สายชาร์จแบบสั้น ยังทำให้การถือจับสะดวกมาก ไม่มีสายยาวๆห้อยเกะกะไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ สะดวกใช้สุดๆครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ จากการชาร์จแบบใช้สายเราไปดูการชาร์จแบบไร้สายกันบ้างครับ ด้วยการกดเปิดสวิตช์ด้านล่างของตัว power bank แล้ววางเข้าไปที่ด้านหลังของ iPhone 12 และ iPhone 13 ทุกรุ่นได้ทันที ระบบแม่เหล็ก MagSafe จะดูดติดด้านหลังโดยอัตโนมัติ ดูดติดแน่นไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นเลยครับ จะใช้งานร่วมกับเคสแบบ MagSafe ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหา โดยการชาร์จแบบไร้สายในมาตรฐานชี่ จะรองรับการจ่ายไฟสูงสุด 7.5 วัตต์สำหรับ iPhone และ 15 วัตต์สำหรับ Android ในรุ่นที่รองรับด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้น Orsen EW52 ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ลับ กับขาตั้งสะดวกใช้ สามารถยกขาตั้งขึ้นมาเพื่อวางเครื่องในแนวนอน ดูคลิปจาก YouTube ดูซีรีส์ ประชุมงานผ่าน Zoom วิดีโอคอลกับเพื่อนๆ หรือเวลาเรียนแบบออนไลน์ไปด้วย ชาร์จไปด้วยได้เลยครับ เราลองไปดูตำแหน่งของวงแหวนแม่เหล็กในตัว power bank ด้วยแผ่นวัดแรงแม่เหล็กกันครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตำแหน่งของวงแหวนแม่เหล็ก แสดงขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน เวลาใช้งานยึดติดแน่นไม่หล่นง่าย ใช้งานได้อย่างปลอดภัย มั่นใจหายห่วงครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานร่วมกับเคส MagSafe กันบ้างครับ แค่กดปุ่มบนตัว power bank 1 ครั้งเพื่อเปิดการทำงาน จากนั้นวางติดเข้าไปที่ด้านหลังของตัวเครื่อง การชาร์จแบบไร้สายจะเริ่มต้นขึ้นทันที สะดวกดีง่ายๆแบบนี้เลยครับ ดูสวยลงตัวใช้งานง่าย ถือในมือได้กระชับจับติดมือเลยครับ การยึดติดของแม่เหล็กใน MagSafe ก็ติดแน่นไม่หลุดง่ายเขย่าดูไม่หลุดเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขย่าแรงๆแบบนี้ power bank ก็ยังไม่หลุดออกมาเลยครับ ใช้งานได้อย่างมั่นใจปลอดภัยแน่ๆ เพื่อนๆที่เป็นห่วงว่าเวลาใช้งานร่วมกับเคส MagSafe power bank จะหลุดง่ายหรือเปล่า ดูจากคลิปนี้หายห่วงได้เลยครับ สำหรับ iPhone ในรุ่นอื่นๆ ตั้งแต่ iPhone 8 จนถึง iPhone 11 ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สาย เพื่อนๆ สามารถนำมาชาร์จแบบใช้สายหรือไร้สายด้วยการวางเข้าไปที่ด้านหลังได้ หรือวางเครื่องบน power bank ก็ได้ครับ หรือถ้าต้องการใช้งานแบบ MagSafe ก็สามารถใช้งานร่วมกับเคส MagSafe หรือจะใช้วิธีติดวงแหวนเหล็กแบบนี้เข้าไปที่ตัวเคสก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยการติดวงแหวนแม่เหล็กแบบนี้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่มีเคสอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่เคสแบบ MagSafe ครับ สำหรับการใช้งานร่วมกับ Android ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สาย ก็สามารถวางชาร์จได้ทันที หรือชาร์จแบบใช้สายก็ได้เช่นกันครับ รวมถึงการชาร์จ AirPods รุ่นที่ 2 ขึ้นไป หรือหูฟังไร้สายต่างๆ ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายได้สบายๆ ใช้ในการชาร์จหรือจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านพอร์ต USB ได้เลยครับ เช่น เครื่องวัดคุณภาพอากาศสำหรับอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถชาร์จได้ เช่น แว่น VR Meta Quest 2 หรืออุปกรณ์ใดๆที่รองรับการชาร์จผ่าน USB สามารถใช้งานได้หมดเลยครับ หรือจะชาร์จคีย์บอร์ดไร้สายก็ชาร์จได้ง่ายๆ สะดวกทุกที่ จะใช้ในการชาร์จ iPad ทุกรุ่นก็ชาร์จได้ตามต้องการทันที จะชาร์จ iPhone รุ่นเก่าที่ออกมาแล้วหลายปีก็ไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้งานสะดวกใช้งานง่าย คุ้มค่ามากครับ สำหรับการชาร์จตัว power bank เองก็ทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการใช้สายชาร์จแบบยาวที่มีมาให้ในกล่องเสียบกับอะแดปเตอร์ของเราที่มีอยู่ เพื่อชาร์จผ่านพอร์ต USB-C ด้านล่างได้เลยครับ โดยเมื่อชาร์จเต็มสถานะไฟ LED จะเต็มหมดทั้ง 4 ดวง เพื่อนๆก็ถอดสายชาร์จได้ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะเราสามารถใช้ EW52 เป็นเหมือนแท่นชาร์จไร้สายได้อีกด้วย เพื่อนๆสามารถเสียบสายชาร์จเพื่อทำการชาร์จตัว power bank ในขณะเดียวกันก็วาง iPhone Android หูฟังไร้สายหรืออุปกรณ์อื่นๆ เพื่อทำการชาร์จแบบไร้สายไปพร้อมกันได้ด้วย โดยวิธีนี้ระบบจะหยุดจ่ายไฟโดยอัตโนมัติ เมื่อชาร์จจนเต็ม ปลอดภัย หายห่วงครับ จากการทดสอบการใช้งานด้วยความจุถึง 10,000 มิลลิแอมป์ทำให้ EW52 สามารถชาร์จ iPhone และ Android ทุกรุ่นได้สบายๆ สามารถชาร์จแบตจนเต็มได้ตั้งแต่ 2-5 รอบการชาร์จ ขึ้นกับความจุแบตเตอรี่ของ iPhone และ Android แต่ละรุ่นด้วยครับ ด้วยการออกแบบที่เรียบง่าย สวย น่าใช้ ใช้งานง่าย พกพาสะดวก ชาร์จแบบใช้สายหรือไร้สายก็ได้ อยากชาร์จเมื่อไหร่ก็หยิบมาเปิดสวิตช์วางติดหลังเครื่องชาร์จได้ทันที พร้อมกันนั้นก็มีขาตั้งช่วยให้วางเครื่องเพื่อใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ครบเครื่องคุ้มค่ามากๆ เพื่อนๆที่กำลังมองหา power bank คุณภาพ ใช้งานได้ดี EW52 เป็นหนึ่งในแบตเตอรี่สำรองที่ต้องมีไว้คู่เครื่องเลยครับ และที่พิเศษสุดๆ ทาง Eloop แจกคูปองส่วนลด 10% ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 30 เมษายน พศ 2565 นี้ด้วยครับ เพื่อนๆที่สนใจไปเก็บคูปองกันด่วนๆ ได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลิงก์ในการสั่งซื้อได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เช่นกัน รวมถึงคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ